หลวงพ่อเหนี่ยง อินทโชโต วัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี พระเถราจารย์ผู้เข้มขลัง มีความเชี่ยวชาญในพุทธาคมอย่างสูง ท่านศึกษาวิชากับเกจิเก่งๆในยุคนั้นหลายท่าน ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่มีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัยเป็นอย่างมาก และประกอบกับความที่ท่านมีเมตตาต่อศิษยานุศิษย์ทุกคน จึงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูวิญญานุโยค ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะแขวง ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเหนี่ยงล้วนแล้วแต่ไม่ธรรมดาทั้งสิ้น เช่น หลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญ สมเด็จสังฆราชปุ่น ปุณณสิริ พระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด หรือสมเด็จป๋า หลวงพ่อขอม วัดไผ่ลงวัว หลวงพ่อแดง วัดทุ่งคอก และเกจิที่มีชื่อเสียงอีกหลายท่าน วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมทุกรุ่น โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรก ปี สองสี่หกแปด เป็นเหรียญยอดนิยมของวงการพระเครื่อง และเป็นเหรียญหลักของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยพระเกจิที่เป็นธุระในการออกแบบและสร้างเหรียญนี้คือ พระสมุสดวัดปากน้ำ และพระมหาปุ่นวัดโพ ซึ่งต่างเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อเหนี่ยงทั้งคู่ พุทธคุณเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก ปัจจุบันราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ และหายากมาก ท่านมรณภาพในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สิริอายุ หกสิบเก้า ปี พรรษา สี่สิบ ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ